ฟังทางนี้ TeamWang แจงแล้ว หลังโยงข่าวเดทอูกี G-idle สวัสดีทุกคนค่ะแฮชแท็กแจ็คสันหวังได้ขึ้นเทรนด์ประเทศไทยของเราข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อหนุ่มแจ็คสัน ก็อตเซเว่นนะคะบอยแบนด์ชื่อดังจากเกาหลีใต้ที่มีข่าวลือออกมานะคะว่าเจ้าตัวนั้นกำลังออกเดทและมีช่างภาพนะคะได้ถ่ายภาพเอาไว้ในช่วงปลายปีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมากับนักร้องสาวอูกีค่ะจากวง G-idle ที่เธอนั้นนะคะได้เดินถือดอกกุหลาบกับทีมงานของเธอ ซึ่งก็ทำให้เรื่องนี้นะคะฮือฮาและเป็นที่สนใจกับขนมแฟนคลับกันเป็นจำนวนมากล่าสุดค่ะทางต้นสังกัดของแจ็คสันหวังนะคะที่มีหนุ่มแจ็คสันเป็น ซี อี โอ ได้แถลงจดหมายนะคะออกมาแบบนี้เลยเป็นภาษาจีนค่ะแจ้งเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมกับจะดำเนินการทางกฎหมายนะคะกับบุคคลที่ปล่อยภาพและปล่อยข่าวลือบิดเบือนความเป็นจริงแบบนี้ค่ะจากบทแปล Translate นะคะแปลออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะช่างภาพชื่อตามนี้เลยนะคะเป็นภาษาจีนสื่อตนเองใช้อิทธิพลชื่อเสียงของหวังเจ้เอ๋อศิลปินภายใต้บริษัทของเราเพื่อเผยแพร่คลิปวิดีโอของเขาอย่างต่อเนื่องโดยจงใจบิดเบือนข้อเท็จจริงโดยใช้คำว่าข้างคืนกุหลาบสองสาวงามและส่งกลับซึ่งมันหลอกลวงต่อสาธารณชนโดยเจตนาทำให้ชาวเน็ตเข้าใจผิดต่อคุณหวังเจ้เอ๋อเพื่อดึงดูดความสนใจของสาธารณชนเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ลับของเขาเพื่อนๆที่มาหาหวังเจ้เอ๋อไม่น่าแปลกใจกับการพบปะสังสรรค์ในครอบครัวและเพื่อนๆเป็นเรื่องธรรมดาพฤติกรรมดังกล่าวโดยสื่อไม่เพียงแต่ละเมิดความเป็นส่วนตัวของศิลปินแต่ยังละเมิดชื่อเสียงของคุณหวังเจ้เอ๋ออย่างร้ายแรง ในการตอบสนองต่อสถานการณ์นี้บริษัทของเราได้รายงานกรณีดังกล่าวต่อตำรวจแล้วโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันสิทธิและผลประโยชน์ทางกฎหมายของคุณหวังเจ้เอ๋อผ่านหน่วยงานด้านความปลอดภัยของสาธารณะเราเชื่อว่ากฎหมายมีความร้ายแรงและยุติธรรมและไม่ควรถูกละเมิดโดยคนภายนอกเราขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับความห่วงใยและความรักที่มีต่อคุณหวังเจ้เอ๋อบริษัทของเราและคุณหวังเจ้เอ๋อยังจะให้ความมั่นใจเรายังคงจะมุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับทุกคนความรักและการสนับสนุนของคุณหวังเจ้เอ๋อจากทุกสาขาอาชีพความรักและการสนับสนุนจากทุกคนบทแปลคร่าวๆนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ทางต้นสังกัดของTeamWangนะคะพร้อมที่จะดำเนินคดีทางกฎหมายกับคนปล่อยข่าวลือเสียหายแบบนี้นั่นเองค่ะ
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ